สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินราคาถูกๆกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นที่ดินพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ 20 ตารางวานะคะ ราคาเพียงไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินสำหรับทำพืชนะคะ ปลูกพืชปลูกสวนได้หมดเลยนะคะทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นสวนอ้อยสวนยางสวนนาข้าวหรือว่าจะปลูกต้นไม้ทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะคะทุกคน มีถนนนะคะ ทางเข้าออกห่างจากถนนประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ราคา 75,000 บาทนี้นะคะ เจ้าของขายเองนะคะ สามารถคุยกันได้นะคะทุกคน พิกัดก็อยู่บ้านถ่อนทางออกไปบ้านหนามแท่งนะคะอำเภอสว่างดินแดนจังหวัดสกลนครค่ะ ที่มีใบนะคะทุกคนท่านใดสนใจก็ทักไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้นะคะไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นถนนผ่านหน้าที่ดินนะคะ ทุกคนก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ห่างจากลาดยางคือเส้นนี้เลยนะคะ เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็สามารถจะเจอถนนลาดยางเลยไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ทุกคนสนใจไปรับชมที่ดินแปลงจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ดินดีนะคะ ทุกคนปลูกพืชได้งามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ